สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับ เข้ามาใหม่ คันนี้แต่ง VIP เต็มระบบนะครับ ปี 2018 ภายนอกภายในจบๆ พร้อมใช้งานนะครับ เบาะ VIP 9 ที่นั่งเบลออโต้นะครับผม หลังคา VIP แอร์หลังไมโครบัสนะครับ ชุดซาวด์ลำโพงเครื่องเสียงนะครับ มีให้ครบเลย จอทีวี สไลด์ไฟฟ้า คอนโซลหลังคนขับ บันไดไฟ ประตูดูด ห้องคนขับนะครับ มีกันรอยซุ้มล้อ preamp ปรับเครื่องเสียง pre ไมค์จอ Android คอนโซลข้างคนขับนะครับ เท้าแขนวางแก้ว คันนี้รถมือเดียวนะครับ ป้ายฟ้าแท้ไม่เคยเป็นป้ายเหลืองนะ ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ แม็กยางเบิกใหม่นะครับ สเกิร์ตมีให้รอบคันสำหรับราคาคันนี้นะครับ 889,000 บาท ลูกค้ามีเครดิตประวัติดี ใช้เงินดาวน์เริ่มต้น 100,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 15,000 7 ปีนะครับผม จัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอน ซื้อเงินสดฟรีค่าโอน ซื้อพรบให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ ลูกค้าจ่ายแค่เงินดาวน์กับค่าประกันรถเท่านั้นนะครับ 2 อย่าง ท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาชมตัวจริงได้นะ หรือจะโทรสอบถามมาได้นะครับผมที่เบอร์ด้านบนเลย ยินดีให้คำแนะนำนะครับ อยากได้เข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ